มื้อนี้ออกมาดักหนู ด้วยเหยื่อรำข้าวอ้อย ข้างป่าอ้อย โอ้ย สิไปต่อหรือพอส่ำนี้เนาะมื้อนี้คือมาเป็นจั่งซี้เนาะโอ้ยใหญ่โพดดอกเว้ย สิไปต่อหรือพอส่ำนี้ หนูถึงงูวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มีเสียงหนูวะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟต๊ะ Channel ครับผม มื้อนี้นะครับกับมายามหนูข้างป่าอ้อยนะครับดักไว้หมู่บ้านนะครับ แต่บ่รู้ว่า จะหมานบ่ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับผม ไปครับไปลุ้นนำกันเลย ไปครับ ลุ้นนำกันครับผม ว่าจะมีหนูบ่ครับมื้อนี้จะได้โตหนูบ่ ข้างป่าอ้อยนะครับ นี่แหละเมื่อวานเจอของแท้นะครับนี่ เมื่อวานเจอตัวนี้แหละนี่ <laughs> โอ้ยผมก็ย่านอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกคือสิบ่มีตัวมันดอก อืมพี่น้อง ดังแรก อู้ กลับลั่นอยู่ครับ แต่ว่าบ่โดน อู้นี่ คนมาปลดเอาแท้ครับพี่น้อง อู้บ่วงผมลากมานี่เลยครับ อู้ นี่ครับ หมุนอุ้ยปุ้ยเลย คนปลดเอาแท้พี่น้อง นี่ นี่บ่วงผมนะครับนี่ โอ้ลากมาพันแบบนี้เลยติ นั่นครับ โอ้ คักแท้ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งบ่วงกันครับ นี่ โอ้คักอยู่พี่น้องบ่วงเบอร์สิบสามขาด ว้าย คักคักขาดซื้อวะโอ้อิหยังวะ ก็ตัวใหญ่เลยวะ มันอุ้ยปุ้ยเลย นี่บ่วงผมอีก สองหลังนี่บ่มาครับ อีหยังกันโอ้ กูกันครับ บ่นะนี่ผมใส่อยู่นี่บ่วงมันลากมาติดอยู่นี่มุนอุ้ยปุ้ยเลยเบิ่งขี้มัน ขี้หนูใหญ่ใหญ่ น่าจะติดลากมันมันลากมาจั่งใดวะ ลากมาติดนี่ นี่หลังในยังอยู่อยู่ครับ อืมอิหยังวะ อู้แต่ว่าหลังแรกนั่นอู้บ่มั่นใจมันเป็นอิหยัง อู้บ่วงขาด บ่วงขาดนี่แล้วพี่น้อง จักจะแบบใด บ่วงขาดพร้อมเนาะ นี่ก็บ่ถือครับ แต่ว่าต้นนั้นมันถืออีหยังวะครับพี่น้องบ่วงขาดแล้วมาติดกับกาบมุนอุ้ยปุยเลย หรือมีคนเข้ามาบ่ครับ ผมกลัวคนเข้ามาตัดเอาอยู่ นี่ครับผมบ่ดี บ่เคยพ้อลักษณะนี้นะครับ บ่วงมันขาดเนาะ บ่วงขนาดผมใส่เบอร์ใหญ่นะครับบ่วงเบอร์สิบสามมันขาดซื้อแหม อู้บ่เคยพ้อเลย คันสิขาดปานนี้ เฮ้ย อิหยังวะ งูบ่วะ อิหยังไตวะ เฮ้ย งูหรืออิหยังวะ งูหรืออิหยังวะ งูหรือเสือกผมวะ อิหยังวะเฮ้ย งูหรือหนูวะ เสียวด้วยนี่ ที่งูหนูวะ เดี๋ยววะ งูหรือหนูวะ อย่าว่าเด้อ หมู่บ้านนี่ขวัญเสียอยู่ ถึงหนูบ่วะ หนูถึงงูวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงหนูวะ หนูวะ เฮ้ยเสียงหนูเว้ย เสียงหนูวะเฮ้ย ถึงหนูวะ เฮ้ยอีหลีวะ เห็นบ่วะ เฮ้ยตื่นงูเว้ยหมู่บ้านกันตัวใหญ่เว้ย เฮ้ยหนูวะ เฮ้ยถึงหนูอีหลีวะ นี่ อุ้ยตัวใหญ่ซะด้วย นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่อู้ตัวใหญ่ซะด้วยครับ อุ้ยหนีบขาครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเขาอยากเก็บครับอุ้ยหมานเสือวะนี่ครับนี่นี่ หนูใหญ่หนูใหญ่ ถึงหนูใหญ่ครับนี่เห็นปะ อุ้ยว่าแต่งูฮะเฮ้ยตกใจเลยหมู่บ้านมันสะดุ้งกับงูครับหมู่บ้าน เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บอันนี้ครับปลดปลดเสือก่อนครับ อุ้ยหมาหนูเสือวะ เสือหนูยังหลายนะนี่ครับ ห้อยกัดนะครับหนูหลายอยู่ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บเสือนะ นะครับ เนี่ย อยากกินครับ อู้ตัวใหญ่อยู่ เอ้า โอ้ยเกือบว่าเหยียบตัวนี้มันหลุด นี่ครับโอ้ยใส่สวยๆครับนี่ครับ โอ้ดินเน่าๆเลย นี่ครับ นี่พี่น้องหนึ่งแต้มครับผม ยังมีชีวิตอยู่ครับ โอ้ นี่ครับขออนุญาตเก็บมันครับผม ลุ้นกันต่อครับผม บ่ถือครับบวง ครับถือครับครับบลันครับ เก็บคนครับผม ไว้ ตกใจเนาะมองหัน มองหันผมว่าแต่งูเว้ยเพราะว่า เมื่อวานนี้งูหลอกขางูเหลือมใหญ่ ผมก็เลยเสียวๆเนี่ยด้วยครับ ผมจะกู้แล้วครับผมจะใหญ่ไหมถามว่าหนูหลายป่ะครับอยู่นี่หนูหลายครับ หนูหลายมากเลยแต่ผมกลัวว่ะ แต่ผมย่าน ไปแล้วครับ นี่ครับมาเบิ่งผลงานครับผม นี่ครับก็ว่าถือว่า ยังหมานอยู่นะครับนี่ตัวใหญ่อยู่นะครับนี่นี่ใส่ใหญ่เลยนะครับผมหนูป่าอ้อยนะครับนี่ ตัวหนูเนี่ยยังเหลือหลายนะครับในป่าอ้อย แต่ว่า แต่ว่าผมบ่กล้าว่ะ ก็ใส่กับเหล็กคือเก่าครับมันนี่ เป็นกับเหล็กครับผม ด้วยด้วยเหยื่อล่ำนะครับ ในป่าอ้อยนะครับอันนี้ใส่ลงมาข้างล่างป่าอ้อยเอาครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็หมานหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเป็นเมนูพอดีวันหยุดครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมหาหนูครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ